พี่น้องล่าสุดบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกมาเคลื่อนไหว เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆเกิดอะไรขึ้นพยาพานอ่ะสืบเนื่องมาจากมือเศร้านี่เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยลำเพลินโชว์ตกอกตกใจตื่นขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นหนอพยาคำผานเรียกว่าศิลปินตัวหลักทั้งนั้นเลยของสาวน้อยลำเพลินโชว์มีการออกมาเคลื่อนไหวพยาผาน
ครับ อืม
สำหรับฤดูกาลหน้าบ่ได้ไปต่อแล้วเด้อบ่ได้ไปต่อแล้วกับสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่าซั่นเถาะบ่ว่าสิเป็นผู้นำทีมงานพระเอกท็อปธนาชัยแม่พญาใหญ่อ่าแม่ติ๋มกุสุมาแม่นบ่แล้วก็ศิลปินพระเอกคำแคนจังซี่แหม
ครับ อืม อืม
ฟอสกฤตติชัยแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่านบอยเบิกบานพี่น้องบ่ได้ไปต่อแล้วหลายคนนำกันว่าซั่นเถาะ
อืม
ล่าสุดพี่น้องบอสโจผู้บริหารสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่ล่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าจังซี่หมอลำปีแรกบ่ได้มีสัญญามีเพียงสัญญาใจและดูใจกันเพิ่นว่าไผอยู่กับฝากแฟนๆ
อืม
เอฟ ซี ซอยอยู่ซอยดันให้เขาถึงฝันไผบ่อยู่กลับไปเจริญงดงามเพราะถือว่าท่านได้เฮ็ดหน้าที่จนจบฤดูกาลชื่นชมลูกๆทุกคนที่อยู่จนถึงมื้อปิดฤดูกาล
ครับ
ส่วนตำแหน่งที่ว่างหัวหน้าผู้บริหารเขาบ่ปล่อยให้วงห่างบ่ปล่อยให้วงด้อยดอกเพิ่นว่า
ครับ
เก่าไปใหม่มาวิถีหมอลำวัฏจักรหมอลำให้กำลังใจกันดีที่สุด รอชมฤดูกาลหน้าได้เลยใครจะมาทำหน้าที่ตำแหน่งอะไรผมว่าสนุกตื่นเต้นน่าติดตามแน่นอนวสันเถาะอ่าเรียกว่าโพสต์แรกของบอสโจนี่
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับกะเข้ามาส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามแล้วบอสเท่านั้นพี่น้องตามมาด้วยอีกหนึ่งโพสต์สำหรับบอสโจออกมาเคลื่อนไหวรัวๆวสันเถาะพยพาน
ครับ
ขอบพระคุณสมาชิกสาวน้อยลำเพลินโชว์ในวงเล็บสาวน้อยสองนี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
ลูกทีมทุกคนที่ร่วมสร้างผลงานมานำกัน จากวันเปิดฤดูจนปิดฤดูคนใดอยู่ต่อพร้อมสู้กับพ่อกับเฮียกับมาลุยกันจักมือหนึ่งเฮาต้องปังพอบ่ปล่อยให้น้อยหน้าดอกเพิ่นว่า
ครับ
ทุกอย่างมันมีวันเวลาของมันเราหมอลำปีแรกสร้างผลงานได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าคิวงานที่แสดงผ่านมาทุกคนเก่งมากทุกคนสู้มากส่วนคนที่ล่าลงบ่ไปต่อกับพ่อกับเฮียกับวงพ่อโจขออำนวยอวยพรให้เจริญเติบโตอย่างหวังตั้งใจนะลูกๆบ่มีไผติดค้างคาใจจักคนโชคดีมีชัยขอให้สำเร็จถ้าบ่สมหวังอยากกลับมาพอกะยินดีต้อนรับเสมอหักแพงลูกๆทุกคนยินดีกับการเจริญเติบโตของลูกๆให้กำลังใจคนอยู่ต่อพอกะสิผลักดันเต็มที่สร้างงานสร้างเงินสร้างศิลปะวัฒนธรรมไปนำกันฤดูกาลหน้าจัดเต็มวสันเถาะอ้าวอันนี้คือสองโพสต์เรียกว่าเข้มข้นของผู้บริหารบอสโจยมนินทร์นามวงศาได้ออกมาเคลื่อนไหวเพียงคำผาน
อืม ครับ ครับ
อ้าวแล้วเป็นจังไดหลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับเห็นสองโพสต์นี้โอ้โหเรียกว่ากำลังใจอย่างล้นหลามกำลังใจให้ครับสู้ๆเด้อว่าสั่น
อืม
บอสโจก็มีการออกมาตอบรับ เอฟ ซี แฟนคลับคือการเพียงคำผานขอบคุณสำหรับน้ำจิตน้ำใจของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเป็นจังได
อืม ก็ ถือได้ว่าช็อกอีหลีล่ะพี่น้องเออแต่ว่าทางด้านผู้บริหารก็ได้ออกมาตอบแล้ว
ค่ะ
คือว่าผู้บริหารบ่ปล่อยให้วงห่างดอกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากไปถึงเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลใจเพิ่นว่า
อืม
เออเพราะว่าเพิ่นบอกไปแล้วชัดเจนที่สุดก็คือคนเก่าไปคนใหม่มาวัฏจักรหมอลำพี่น้องแล้ว
ค่ะ
ผู้สิมาแทนนี่บ่ธรรมดา
อืม
มีผู้ติดตามมากกว่าห้าแสนเออพี่น้อง
สำหรับผู้นำทีมงานว่าซั่นเถาะ
แมน
อ่าได้
สำหรับผู้นำทีมงาน ผู้นำทีมงานก็คือมาแทนพระเอกท็อปธนาชัยนั่นล่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าต้องเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆที่ทุกคนหูจักซะไป เอา
นอกจากความเป็นพระเอกแล้วต้องมีความเป็นจั่งใดล่ะ
บัดที่นี่ อืม
เป็นผู้บริหารแม่นบ่ความสามารถต้องหลากหลายเด้
อืม
เพราะว่าคนที่สิมาแทนพระเอกท็อปธนาชัยได้ต้องไม่ธรรมดาให้คำผาน
อืม
อ้าวจั่งใดก็ตามนะพี่น้องเนาะสำหรับผู้อยู่มีชัยผู้ไปก็มีโชคคือว่าน่ะล่ะให้ผ่านวิถีของหมอลำอ่าเก่าบ่ไปใหม่ก็บ่ได้มาแม่นบ่
อืม
อันนี้เฉพาะสาวน้อยลำเพลินโชว์แม่นบ่
ครับ
อ่ายังจะมีอีกหลากหลายคณะนำกันให้ผ่านเชื่อว่าเข้มข้นแน่นอนสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึงนี้สุดท้ายแล้วผู้ใดสิไปอยู่กับวงใดจั่งซี้แหมอ่ะต้องรอติดตาม
อืม อืม ครับ แล้วถ้าจับตาเด้อพี่น้องเด้อก็เป็นที่ฮู้กันนั่นล่ะว่าสำหรับบอสโจเนาะเพิ่นบริหารสองวงหมอลำพี่น้องบ่ว่าสิเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่าแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์และยังมีพ่วงรถแห่อีกด้วย
ค่ะ อืม
สิมีการโยกย้ายศิลปิน วงใหญ่มาวงสองบ่
อืม
เออแต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้โยกย้ายพระเอกรถแห่คือจังพระเอกวรชัยสอนศิลป์จังซี่พี่น้อง
อืม
โยกย้ายจากรถแห่ขึ้นมาอยู่วงสองอ่านี่หนึ่งละเด้
อืม
อ่าแล้วสิโยกย้ายตำแหน่งใดขึ้นมาอีกบ่เพราะว่าตอนนี้อย่าลืมว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์บ่ว่าสิเป็นผู้นำทีมงานอ่าขาดหนึ่งบอยเบิกบานเนี่ยตลก
ค่ะ
โตลักขาดหนึ่งเออแม่นบ่ล่ะแม่พญาพี่น้อง แม่น้องติ๋มขาดอีกตำแหน่งหนึ่งแล้วพระเอกคือจังคำแค้นฟอสจิตตชัย
อืม
อ่าจังสี่แม่ขาดอีก แล้วก็ยังมีน้องก้องน้องสกายขาดอีก
อืม
เอาสิซับจังไดสิหมุนจังไดเชื่อว่าตอนนี้ผู้บริหารวางแผนและล่ะเพราะว่าการขึ้นลงของศิลปินเชื่อว่ามีการพูดคุยกันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้ว คือว่าพอข่อยสิลงเด้เออแม่นบ่ล่ะพอหนูสิลงเด้
อืม
พอหนูบ่ไหวเด้เออจังซี่แหมเออเพราะว่าบ่แม่นกรณีฉุกเฉินอ่ามีกรณีฉุกเฉินคือนางเอกก้อยจังซี่
อืม
เอออันนี้ฉุกเฉินหมายถึงว่าเพิ่นเจ็บเป็นเอ็นอุ่นแบบกระทันหันเป็นมาโดนก็จริง แต่ว่าครั้งนี้มันก็เลยเป็น เป็นสิวางได้ตัวตัดสินใจได้ว่าเออข่อยต้องพักจังซี่นะเออนี่ล่ะพี่น้องนางเอกอีกหนึ่งตัวบ่ได้
กลัวแล้ว อืม อืม
ทั้งพระเอกทั้งนางเอกทั้งตลกทั้งแม่พญาเอาพี่น้องขึ้นเบิ่งเอาแล้วพระเอกน้อยพระเอกไงไปกันขนาดนี้นับผิดนับถึงได้เก้าเจ้าคิดเบิ่งเอาว่าหมอลำลงเก้าคนนี่บ่ธรรมดาเด้
อ่ะ แล้วแต่ละท่านก็ถือว่า
แม่นบ่ล่ะ อืม
อ่า มีหน้าที่สำคัญทั้งนั้นเนาะ แม่พญา พระเอก นางเอกจังซี่แหมอ่า
ตัวหลักเนาะ
แล้วก็ศิลปินตลกจังซี่เนาะ คือจังพี่บอยเบิกบานจังซี่
อืม
แต่จังใดก็ตามพี่น้องทางด้านของสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวสำหรับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานบ่ต้องกังวลใจเพิ่นว่า
อืม อืม
อ่า เก่าไปใหม่มาหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานคนใหม่ดีกรีบ่ธรรมดาดอกเพิ่นว่ามีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสนคน เอ่อ ที่ทุกท่านรู้จักดีต่อเพิ่นอุบไว้ก่อนพะยะพานอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนรอเซอร์ไพรส์ครั้งเดียวเชื่อว่าเปิดตัวขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
อืม อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนต้องอึ้งแล้วอึ้งอีกอึ้งแล้วอึ้งอีกแน่นอน เพราะแต่ละคนแต่ละหน้าที่ถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ อืม
สิมีผู้ใดแน่ที่จะมา เอ่อ แทนตำแหน่งที่ว่างลง
อืม
พระเอกนางเอกโตโจ๊กโตหลักแม่นบ่
อืม
ผู้นำทีมงานอ่ะต้องรอติดตามเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ แต่ว่าจังไดก็ตามพี่น้องผมเชื่อว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานมั่นใจในตัวผู้บริหารเพราะว่าเมื่อคืนนี้อ่าเมื่อปิดฤดูกาลยังนำมาจ้างอีกอยู่จังซี่แหม่
ค่ะ โอ้ตามมาจ้างหลังเวทีอีกว่าซั่นเถาะ
ขนาดฮู้ว่าเอ้านางเอกก้อยก็บ่อยู่แล้วเด้ข่าวลือก็มาหนาหูตั้งแต่ใดเท่าใดพุ่นล่ะพระเอกฟอดไปแท้
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม
เออหลายๆคนก็ว่าเออแล้วก็ผู้นำทีมงานพระเอกท็อปธนาชัยไปแท้จังซี่เพิ่นก็ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่แต่ว่าเพิ่นมั่นใจอืมข่อยมั่นใจบอสโจไว้ข่อยมั่นใจเฮียน้อยข่อยก็จ้างคือเก่าจังซี่แหม
อืม อืม อืม
เพราะว่าหยังเพิ่นลงทุนหลายขนาดนี้เพิ่นบ่ปล่อยให้วงห่างดอกคือว่านั่นล่ะเออแล้วแต่ละคนนี่คือเป็นคนกว้างขวางในวงการหมอลำหมอลำคือจังเฮียหน่อยจังซี่ก็คืออ่าหมอลำไอดอลไปคัดเอาอยู่หันมาได้บ่จังซั่นพี่น้องก็ต้องรอจับตาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเชื่อว่าฤดูกาลหน้าน่าตื่นเต้นอีหลีพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
อืม ขอบคุณค่ะ